รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้นะคะ อาหารไทยสุดปังอีกแล้วล่ะค่ะ ติดอันดับหนึ่งร้อยเมนูอาหารที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อาหารไทยสร้างชื่อชวนลิ้มลองอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อ Taste Atlas เว็บไซต์รวบรวมสูตรอาหารและการรีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลก เปิดเผยการจัดอันดับ หนึ่งร้อย เมนูอาหารที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการให้คะแนนเมนูอาหารจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น รายการด้วยกันนะคะ มีผู้ใช้งานกว่า สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนค่ะ ผลปรากฏว่ามีเมนูอาหารไทยติดอันดับถึง ห้า เมนูด้วยกัน ได้แก่ผัดกระเพราติดอันดับ สาม ข้าวซอยอันดับ หก แกงพะแนงอันดับ สิบ ต้มข่าไก่อันดับ สิบห้า และแกงมัสมั่นอยู่ที่อันดับ เจ็ดสิบสาม ค่ะ สำหรับเมนูผัดกระเพราของไทยนะคะ ได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับ สาม และเป็นเมนูยอดนิยมอันดับ สี่ ที่ชาวต่างชาติมักจะสั่งเมื่อเดินทางเข้ามายังประเทศไทยค่ะ และนอกจากนี้อาหารไทยยังคว้าอันดับที่ สิบเจ็ด การจัดอันดับอาหารที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยค่ะ